วิทยุราชมงคลธัญบุรี นำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์ เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก ดำเนินรายการโดยชาวลิตอรุณทัศน์ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังผมดีเจตุ้ยชลิตอรุณทัศน์และรายการเรื่องเก่าที่เรารักกลับมาพบกับทุกท่านนะครับในเวลาดีๆแบบนี้ทุกวันศุกร์ครับแน่นอนครับคนเก๋ต้องมารายการนี้กับเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ Innovation for Life สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับนำประสบการณ์ชีวิตและสาระดีๆพร้อมทั้งความสนุกสนานในชีวิตของแขกรับเชิญมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้สนุกสนานไปกับพวกเรานะครับแน่นอนครับแขกของเรายังคงเป็นคุณก๋อยธรรมรัตน์วัฒนกิจนะครับบก.ฝ่ายศิลป์ของสำนักพิมพ์แบบเรียนแห่งหนึ่งที่ไม่ยอมเปิดเผยตัว <laughs> สวัสดีครับคุณก๋อย คุณก๋อยเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของการเดินทางศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็เรียนรู้ในวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่ไปก็เป็นคนหนึ่งที่รอบรู้เรื่องราวเหล่านี้นะฮะครับวันนี้เราจะมาสรุปกันอีกหนึ่งประเทศเป็นประเทศที่คุณก๋อยประทับใจอีกหนึ่งประเทศเหมือนกันนั่นก็คืออียิปต์ใช่ไหมฮะ
อืมที่จริงจริงๆก็มีคนไทยก็ไปหลายคนเพราะว่าเป็นประเทศที่ไปแล้วเจอคนไทยบ่อยมาก
อืม
อิหร่านนี่ยังยังไม่เจออัฟกาก็ยังไม่แต่อียิปต์นี่ไปก็เจอยูทูบเบอร์คนไทยเยอะแยะไปหมดเลยที่ไอ้ตรงพีระมิดอะเขาถามว่าเนอไปกันยังไงวันนั้นวันนั้นเจอเหมือนยูทูบเบอร์ไทยนี่แหละเขาก็มีช่องแต่ผมว่าผมก็ไม่ได้ถามว่าเราช่องคือเขาถามผมว่าผมไปลักซอร์ยังไงผมผมนั่งเครื่องแล้วก็ถามว่าเออแล้วเขาไปลักซอร์ยังไงเขาบอกเขานั่งรถไฟบอกฮะนั่งรถไฟไปเหรอข้ามวันเราบอกผมนั่งเครื่องเพราะมันได้แค่
อืม อืม อืม
flight เดียวแล้วมันต้องไป flight นั้นด้วยคือถ้าเราไม่ไป flight นั้นเราก็ไปถึงลักซอร์กลางค่ำกลางคืนแล้วไม่รู้จะไปนอนไหน
อืมอืม
<laughs> ใช่ป่ะผมบอกผมนั่งเครื่องไปเขาบอกเออดีจังเลยมันก็ไม่ดีก็เสียตังค์เพิ่ม <laughs> แต่เขาแบบ adventure ไงเขานั่งรถไฟข้าม
เขาไปคนเดียวเหรอ
รู้สึกจะมีสองคนเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อ๋อเหรอผู้หญิงเหรอ
เออ คนเป็นคนไทยนี่แหละไปไปเจอเขาที่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงสฟิงค์อ่ะเออ
อืม
ไปเจอที่สฟิงค์เขาก็ถามว่าคนไทยไหมอะไรเนี่ยไอ้เราก็กำลังเดินซื้อ
ชะเง้อชะงะ
ชะเง้องะจะซื้อรูปปั้นเทพีซะหน่อยก็
<laughs> ได้ซื้อมาได้ซื้อ
หน้าตาที่แบบว่าหน้าตานี่แบบรู้เลยว่าคนไทยก็ดูเงื้อเงื้องะ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วย
ใช่แล้วก็ไปเขาก็ถามผมว่าจะไปไหนบอกว่าเออแบบคืนนี้จะไปลักไปลักซอน
อืม
เอ้ยไม่ใช่ลักซอนอัสวาเขื่อนอัสวาเออใช่อัสวา
คุณจะไปลักซองหรือคุณจะไปลักทรัพย์
เดี๋ยวผมจำผิด
คุณจะไปลักทรัพย์ใช่ไหม
อัสวา อัสวาไปไปลงอัสวาอัสวาเป็นเมืองหลวงแล้วก็ไปนั่งนั่งรถต่อไปอาบูเซมเบลแล้วก็มาลักซอร์เออ
อืม อืม
เมื่อกี้ตกไปเมืองอัสวาเมืองที่มีเขื่อนเขื่อนใหญ่ที่สุดอียิปต์ใช่ไหมอียิปต์ก็ไคโรก็ไม่ก็ไม่มีอะไรก็จริงๆอียิปต์ที่เราเห็นนะมันอยู่ในเมืองนะพอข้ามถนนมาก็เป็นตึกนะไอ้พีระมิด
อืม อ้าว จริงเหรอ?
ใช่แต่เวลาถ่ายรูปเราจะถ่ายนี้ใช่ป่ะเราจะ
เออ
จริงๆนึกว่าจะต้องนั่งรถโอ้โหแบบ
นึกว่าอยู่กลางทะเลทราย
สิบสิบ สิบเออสิบกิโลไปก็ไม่ใช่หรอกจริงๆข้ามถนนมาก็อันนี้ก็มีห้างมีแต่เวลาถ่ายรูปอะคือเขาจะหัน
เออ
เออดูแบบเว้งวางโหตายต้องนั่งรถจี๊ปอีกสิบกิโลหรือเปล่า
เออ นึกว่าอยู่
ไม่อะเดินข้ามถนนก็ถึงแล้ว <laughs> เห็นพีระมิดสามอันแล้ว
อา ไปพีระมิด ได้ไปเจออะไรบ้าง?
ก็เจอแต่หินเลย <laughs> จะเจออะไรนะเพราะจริงๆมันก็มีสุสานข้างในแต่ไม่กล้าเข้า
อ้าว ทำไมอะ
มันต้องมันต้องจองจองคิวล่วงหน้าแล้วจริงๆไอ้ฟาไอ้สุไอ้ฟาโรห์เขาเขาก็ย้ายไปพิพิธภัณฑ์แล้วเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรหรอกเออแล้วมันก็เราเข้าไปทีละคนแล้วก็ค่อยๆแคบหายใจก็ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเรานึกเกิดแผ่นดินไหวออกมาไม่ได้ตรงนี้ <laughs> ก็เลยไม่เอาก็ถ่ายข้างบนข้างบนข้างๆให้กูแค่นั้นก็แบบอึ้งทึ่งเพราะก้อนหินมันก้อนก้อนหินมันใหญ่กว่าห้องน่าจะประมาณห้องนี้ก้อนหินมันประมาณเท่าบ้านเราอะ
อื้อฮือ
เออเอาไปวางวางซ้อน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 กันเนี่ยซ้อนซ้อนกันซ้อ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 นกันก็จริงๆแล้วอ่าอ่าพีระมิดที่นั่นไม่ใช่อันแรกพีระมิดอันแรกในโลกน่าน่าจะนะตามตามหลักฐานคืออยู่ที่ซูดานเป็นพีระมิดที่เป็นเป็นพีระมิดเล็กๆเบื้องต้นน่ะอยู่ที่ซูดานอียิปต์นี่มาทีหลัง
อืม
เพราะตอนนั้นเข้าไปซูดานไปดูพีระมิดแปดร้อยอันเออแอปแอปเข้าไปที่ได้ฟังกลัวขึ้นเรือไม่ทันไปได้ไปยืนดูอยู่แค่นั้นลงไปก็ลงไม่ได้ แล้วนั่งรถม้าไปโอ้ยมันบอกว่าเฟอร์รารี่ใช่ป่ะ
เออ
แล้วไปเฟอร์รารี่คือรถม้า <laughs> แล้วไปถึงรถไอ้รถม้าไอ้ไอ้เราก็นึกว่าเป็นแบบเหมือนลำปางอ่ะ
อืมไม่ใช่เหรอ?
เออเหมือนรถม้าพอไปถึงมันก็จะมีเป็นเหมือนคิวรถตู้บ้านเราอ่ะมันจะมีช่องช่องมาแล้วให้เราไปเลือกว่าจะไปกันไหน
เหรอ?
เราก็เข้ามาโอ้ยนั่งมาครึ่งกิโลกลัวกลับไม่ทันเนี่ยก็
จ่ายไปเท่าไรครับ คือค่านั่งรถม้า
ไกด์ก็จ่ายอ่ะเพราะว่าผมเพราะว่าผมเหมาผมเหมาวันไกด์ไปเออ
อ้าวเหรอ? ไกด์เป็นคนจ่ายเหรอ?
ก็คือเราให้คือให้เงินเขามาแล้วเขาเขาก็จัดการไงหมายถึงว่าเราจ่ายไกด์ไปเป็น
อือ ๆ ๆ
มันจะมี rate อยู่แล้วรู้สึกว่าจะประมาณประมาณสองร้อยอ่ะประมาณคือเวลาไปอียิปต์นะมันจะมีสอง
อืม
rate ราคานะ
อืม
เวลาซื้อของมันจะมีอียิปต์กับยูโร
อืม
อีหมายว่าสมมติว่าซื้อของหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะมีป้ายราคาสองอันจ่ายเป็นยูแต่แต่ว่าไม่เอาดอลลาร์นะคือจะเป็นเงินยูโรกับเงินอียิปต์ราคามันก็จะต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจ่ายแบบไหนเราก็จะถามว่า
อืม
มันก็จะถามเราว่าจะจ่ายเป็นยูโรหรือว่าจะจ่ายเป็นอียิปต์ เป็นเป็นเป็นเงินอียิปต์
อืม
สมมติว่าของร้อยห้าสิบผมซื้อแก้วมาหนึ่งของร้อยห้าสิบ บาทไทยนะ กี่ยูโรรู้สึกจะแปดตั้งแต่เนี่ยมันจะมีราคายูโรกับราคาอียิปต์ราคาอียิปต์ก็จะแพงกว่าแต่แต่เฉลี่ยแล้วมันก็มันก็มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกต่างกันไม่กี่บาทหรอกเพราะฉะนั้นเวลาไปอียิปต์อ่ะมันจะมีสองราคานักท่องเที่ยวแต่ถ้าอิหร่านนะง่ายตัดศูนย์ออกสามตัว
อืมๆ อื
<laughs> ของห้าหมื่นเนี่ยตัดศูนย์ออกสามตัว
ม อื
คือไม่ต้องคิดมาก
ม ครับ เอ่อ อย่างไปไคโรเนี่ย ก็คือไปพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ตอนนั้นไปอ่ะตอนตอนนั้นที่มีข่าวที่เขาแห่กันอลังการใช่ไหมตอนนี้เหมือนเขายังทำไม่เสร็จอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้เข้าไปแต่ว่าไปพิพิธภัณฑ์เมมฟิส ไปพิพิธภัณฑ์เมมฟิสแล้วที่นู่นเขาจะสแกน everything ลิงไหมสแกนทุกประตูเลยอ่ะเพราะว่าเขาเคยมีข่าวโดนวางรอบระเบิดใช่ไหมโดนโดนระเบิดนักท่องเที่ยวอ่ะ ที่เมมฟิสก็ก่อนหน้านั้นอ่ะก็มีข่าวโดนคาร์บอมอยู่
อืม
ที่นู่น
อืม
สแกนหมดเลยนะพิพิธภัณฑ์อ่ะห้างเฮิงนี่แบบสแกนไม่เหมือนบ้านเรานะ
สแกนจริงจัง
สแกนแบบสนามบินนะที่มีเอ็กซเรย์อ่ะคือไม่ได้แบบว่าแหวกแหวกเหมือนบ้านเรานะจริงๆ
อืม
เพราะอียิปต์มันมีข่าวพวกนี้บ่อย
อ๋อ ครับ
ไอ้ที่มันเมมฟิสก็เคยมีข่าววางระเบิดหน้าประตูนั่นแหละแต่ผมก็ไปกัน
อืม ครับ
แต่พิพิธภัณฑ์ ไอ้ที่เขาที่เขาได้ทุนจากยูเนสโกที่เขาตอนนั้นมีข่าวที่เขาแบบเดินขบวนใหญ่โตตอนนั้นก็ตอนนั้นเขายังทำไม่เสร็จเหมือนว่าเขาเขาเขายังไม่เปิดทางการแต่ไกด์บอกว่าเขาก็ชะลอชะลอจะดึง
อืม
<laughs> เหมือนว่าดึงดึงเกมไว้เพื่อจะเอาเงินมาเนี่ยแต่ถ้าเปิดยิ่งใหญ่สวยมาก
อืม
ทุกอย่างจะไปอยู่ที่นั่นหมดแล้วก็ไปที่ทำเมมฟิสก็มี อ่า ซากไอ้อะไรนะมัมมี่ของลาลา ลามาเสร็จเหมือนเราเห็นในการ์ตูนเลยจมูกท่านก็จะแบบ งุ้มๆหน่อยอ่ะเออเหมือนเราเห็นในหนังอ่ะ
อืม ครับ
จะเป็นเอกลักษณ์จมูกแล้วก็เออถ้าเราไปมัมมี่ของของอียิปต์นะมันจะมีบริการดตัวใหญ่ยืนอยู่ในห้องห้ามไม่ให้เราพูด พูดเมาพูดนิดหนึ่งว่า อย่างนี้เลย เออห้ามพูดห้ามคือห้ามเขาไม่ให้ถ่ายรูปอยู่แล้วเรื่องปกติ แต่แต่เขา
เออถามหน่อยว่าทำไมเขาไม่ให้ถ่ายรูป
มันก็เหมือนบ้านเราวิทยภัณฑ์เราก็เขาก็ไม่ให้ถ่ายบางที่ใช่ปะ
อืม
ไม่เฟดผมว่าเฟด อาจจะเป็นทำให้ซากศพหรือไอ้พวกนี้มันนั่นหรือเปล่า
อืม สีเสืออาจจะเพี้ยนอื
ใช่ใช่ แต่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 
ม ๆ
โบราณสถานบ้านเราบางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปใช่ปะ
อืมแต่น้อย
บางที่ แต่น้อย
ส่วนใหญ่เขาให้ถ่ายน้อย
แต่ว่าไอ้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 ตูตูตันคาแมนไอ้อะไรนะ ไม่ตู ตันคาแมนที่เป็นหน้ากากทองอันนั้นคือห้ามถ่ายเลยแต่แต่ก็เห็นมีคนแอบถ่าย
<chuckles> เหรอ จริงเหรอ?
<laughs> อุ้ยอุ้ยแต่ของจริงสวยมากคุณละเอียด
แอบถ่ายได้ยังไงอะ
ก็ฝรั่งแอบถ่ายโอ้เสียดาย
ก็มีการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ?
มีกาดแต่คนมันเยอะกาดก็ดูไปกาดหันหลังก็แอบถ่าย
แต่เปิดแฟลชไหม ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดผมยังเสียดายเลยว่า ว่าว่าจะไม่แต่ว่าไอ้สุสุสาน เอ่อรามรามเสสอะเฉพาะเฉพาะที่เป็นกษัตริย์นะเขาไม่เขาไม่ให้เราพูด เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราพูดกลัวมัมมี่ตื่น ไม่ใช่หรอก <laughs> เขาไม่พูดจริงๆนะพูดเสียงดังเขา
ก็คือหมายความว่าเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเงียบหมดเลยไม่มีเสียงอะไรเลย
เงียบเงียบเลย เพราะว่าไปรบกวนท่านท่านหลับคือความเชื่อของคนอียิปต์นะเขาก็ยังมีความเชื่อแม้ร่างท่านจะนอนอยู่แล้วแต่ท่านยังได้ยินว่าเราเมาอะไรนะเออเป็นนินทาเขาได้ยินนะเขารู้นะแต่ว่าเหมือนคน เจ้าชายนิทราคือรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ แล้วกลัวว่าจะไปรบกวนวิญญาณอะไรสักอย่างแหละเขาไม่ให้เราพูด เออแต่ถ้าเป็นพวกบริวารพวกนี้เดินเมาไปเถอะ
อืม อ๋อเหรอ
เออมันจะมีเลเวลของมัน
อ๋ออ๋อมีการ
ใช่ มันจะมีไกด์ตัวใหญ่ยืน ชี้ตลอดว่าห้ามพูดห้ามพูดเออ คือให้ดูเฉยๆไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้อง มันก็เหมือนกุศโลบายเราไป คนตายวิพากษ์วิจารณ์คนตายผมไม่งามไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเท่าคือเท่าที่ทราบก็คือความเชื่อคนอียิปต์คือเวลาฟาโรห์ทำทำมัมมี่ใช่เขาจะมีสามร่างสี่ร่างผมจำไม่ได้
อืม
<laughs> อีร่างร่างร่างที่นอนอยู่เขาเรียก body คือนอนอยู่แต่ยังรับรู้ว่า
อืม
ได้คือยัง คือยังรับรู้ว่ามีอะไรเกิดเกิดขึ้นเหมือนจะใช้ร่างที่สองก็คือเป็นเหยี่ยวเป็นอะไรดวงดวงตาฮอรัสอะไรนั่น
อืม
คือเป็นยืวิญญาณไปอยู่ในเหยี่ยวแล้วเหยี่ยวนั้นก็จะบินไปตาม สิบห้าภพภูมิมิติอะไรแล้วกลับมาเข้าร่างแล้วไอ้ ไอ้ที่เขาบินไปเขาอาจจะไปมิติอื่นแล้วก็จะเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วเวลาเขาสลักไอ้ในสุสานนั้นนะ เขาก็ไม่ได้สลักทีเดียวนะเขาจะมีวันอะไรของเขาแหละเขาจะมีวันครบรอบเขานับพระจันทร์พระ อะไรเกี่ยวกับดวงดาวแหละว่าจะมีวัน มีเทศกาลแล้วเขาก็เนี่ยสมมติสมมติไอ้ไอ้นี่เป็นสุสานฟาโรห์ใช่ไหมนี่ฟาโรห์นั่นคุณตุ้ยเป็นคนเป็นร่างทรงของของของฟาโรห์อ่ะเขาจะเขาก็เป็นช่างแล้วร่างทรงก็บอกไปเห็นอะไรมาบ้างให้สลักตามเล่าเรื่องอะไรบ้าง เออ
อืม
หมายถึงว่าฟาโรห์ที่ไปอยู่ในร่างเหยี่ยวเห็นอะไรมาบ้างก็มาเข้าร่างทรงเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสุสานอียิปต์ เอ่อบางสุสานเราบางทีคือมันต้องมีเวลาเดินนะคือต้องไปทั้งเดือนคือต้องไปนั่งดูตรงผนังเราจะเห็นอะไรที่มันแปลกๆที่มันไม่น่าจะอยู่ในยุคนั้นมันมันมีจริง มันมันมีจริงครับมันมีจริงเราจะเห็นสัญญาณ Wi-Fi ก็มีคือเป็นรูปคนถือสัญญาณ Wi-Fi หมายถึงว่าเขาอาจจะนั่งทางในเห็น เห็น Wi-Fi แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเขาก็สลักตามที่เห็นตามที่ปุโรหิตบอกมันจะมีนะมีเฮลิคอปเตอร์มีมือถือมีแท็บเล็ตพวกนี้เหมือนเหมือนเราเห็นตาม YouTube อ่ะ มีหมดแหละแม้กระทั่งอสุจิอ่ะ เขาขึ้นเลยนะว่า สมัยก่อนก็รู้เลยว่ามีอสุจิ เออมันจะมีเทพที่แบบว่าเวลาไม่เวลาไม่มีลูกอะไปขอลูกอะเป็นรูปตัวอสุจิอะ เออสมัยก่อนไม่ได้มีกล้องจุลทรรศน์เขาก็รู้นะ
อืม อืม
ก็คือเขาใช้วิธีนั่งทางในแล้วก็เห็นอะไรเขาก็นั่นเรา
เป็นเรื่องแปลก
มันเกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อสมาธิอะไรพวกนี้ แปลกไหมแปลกนะ
อืม
มันมันผมว่ามันไม่แปลกแต่เหมือนผมว่าน่าจะเรื่องการติดต่ออะไรสักอย่างเกี่ยวกับทางจิตนะเนี่ยเป็น
อืม
เพราะว่าไอ้อียิปต์เขาดังเรื่องพวกนี้มากเลยนะนอสตราดามุสเขายังมาเรียนวิธีทำนายอะไรที่นี่เลย
เรียนไหมคุณก๊อฟเอ้ยคุณก่อยได้เรียนไหม
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็กลับมาซื้อรูปปั้นราชินีอะไร ราชินีมันมามาเราซื้อมาไหว้
ไหว้
<laughs> ไม่ก็ซื้อมาเฉยๆมาบูชาเฉยๆนะเป็นมานุสมานุสชื่อมานุสคือเป็น เป็นเทพของอะไรมีสามองค์เทพเป็นแม่ของฮอรัสอะไรทุกอย่างจำไม่ได้ชื่อ ตัว
อืม
เออผมก็เอามา แต่ว่ามาซื้อที่เมืองไทยไม่
อ้าว
ใครจะหอบมันจะดูซื้อใน Shopee
อะไรอ่ะ
ก็ขี้เกียจหิ้วมามันหนักกลัวมันแตกก็มาซื้อที่นี่ แต่ว่าหมายถึงว่าเราไปที่นู่นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ว่า ไอ้สุสาน คลีโอพัตราที่เป็นขาวๆที่เราดูในเรื่องหนังสือเรื่องคำสาปฟาโรห์
อืม
เออคือเขาวาดเหมือนในในในการ์ตูนฟาโรห์เลยนะหน้าตาอย่างนั้นเลยนะ
เหรอ
คือคนที่เขียนคำสาปฟาโรห์เขาน่าจะไปที่แต่มันต้องมุดเข้าไปต้องคือเขาให้เข้าไปแค่สิบคนเพราะมันไม่มีออกซิเจนคือมันหายใจไม่ออก มันจะขาวๆเป็นสีขาวสียังสวยอยู่เลย
เหรอ
แล้วเขามันอยู่ในหุบเขาเขาบอกว่ามันมีเป็นร้อยเลยนะที่เขายังขุดไม่เจอไอ้ที่ขุดเจอนี่ใช้ดาวเทียมส่อง สมัยก่อนคือคือไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือดูไม่ออกมันเป็นภูเขาแล้วมีรูเข้าไปแล้วเดินลงเข้าไปข้างในอีกแล้วข้างในนี้ยังเป็นสีแบบโหแบบ สีแบบสียังสดอยู่เลยไอ้ของคลีโอพัตราคลีโอพัตราจะเป็นสีขาวเหมือนที่เราเห็นใน อ่านสือคำสาปฟาโรห์อะแงะมาอย่างนั้นหน้าตาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็ห้ามถ่ายรูปอีก
เออ ถ่ายได้แต่ไม่ใช่แฟดตรงนั้นอะ
แล้วได้ได้ถ่ายมา
แต่แต่ถ้าถ่ายรูปคือมัมมี่มัมมี่
ได้ถ่ายมา
ถ่ายสิยังมีเลยพอเข้าไปถึง เข้าไปถึงก็โอ้โหหน้าตาสดใสสงสัยโดนน้ำยาอมตะเนอะคือถ่ายรูปมาหน้าตาตาเป็นสีฟ้า ผมว่าน่าจะเป็นแสงหรือเปล่า ก็กำลังมองกำลังมองกับใครบอกสงสัยโดนน้ำยาอมตะนี่
โอ้โห
ทำไมหน้ามันเด้งจังเลยพอออกมาเหี่ยวเหมือนเดิม
กำลังจะถามว่ากลับมาเมืองไทยเป็นยังไง
<laughs> จริงๆยังแบบยังตกใจว่าทำไมเราถ่ายรูปสุสานทำไมหน้าเราหน้าเราตึงจังเลยอ่ะไม่ได้ใช้แอปอะไรนะมือถือเน่าๆนี่แหละ ยังมีรูปอยู่ตาเป็นสีฟ้าแบบหน้าแบบเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวส่งในไลน์ดู
เออ
คือมันมีรูปก่อนที่เราเข้าไปแล้วก็เหี่ยวเหี่ยวใช่ป่ะแล้วก็ทาบในสุสาน ในสุสานแล้วหน้าเราตึงตาส่งรูปไปในไลน์กลุ่มของเพื่อนดูเพื่อนยังบอกว่าทำไมหน้าเธอเด้งจัง บอกเออเนี่ยรูปในสุสานจะเชื่อไหมเนี่ย มันตึงมันเหมือนไม่เหมือนเราใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยแล้วตาเป็นสีฟ้าคือ ไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะเป็นเรื่องแสงเลยพอออกมาข้างนอกก็เหี่ยว <laughs> จริงๆแล้วที่แปลกคือเลยหรือว่าโทรศัพท์เราเวลาเราถ่ายคือคือคือมันจะมี เอ ไอ ใช่ป่ะมันมันจะบอกว่าเราถ่ายภูเขาถ่ายอะไรเป็นท้องฟ้าแล้วเราถ่ายอักษรฮีโรกราฟิกอ่ะมันขึ้นมาเลยว่าเป็นตัวหนังสือว่าเป็นอักษร
เออ
เออ ฮีโรกราฟิกที่มันเป็นคือตอนแรกก็ไม่นึกก็ถ่ายเล่นๆเอ้าทำไม เอ ไอ มันจับว่าเป็นเป็นอักษร
อืม
มันเคยเห็นกล้องโทรศัพท์เอมันมี เอ ไอ จับว่าอันนี้คือเป็นวิวอันนี้คืออันเนี้ยเวลาถ่ายฮีโรกราฟิกมันจะขึ้นเลย จริงๆ
โอ้โฮ อยู่กี่วันคุณคุณก๋อย
อียิปต์สิบสิบสองวันเพราะว่าผมได้ได้สิบสองเพราะว่าผมนั่งเรือไงผม
อืม
ผมนั่งเรือแม่น้ำไนล์คืออียิปต์อะอ่าเขาจะนับแม่น้ำไนล์ไอ้ไอ้ที่เราเห็นในแผนที่แม่น้ำไนล์ลงมาไอ้นั้นคือทิศเหนือตามแผนที่แต่จริงอียิปต์เขาจะนับอ่าตรงนั้นคือทิศใต้คือเขาจะนับจากแม่น้ำไนล์ไหลเข้าไปในอ่าวอะอ่าวตรงตรงอ่าวอ่าวอเล็กซานเดรียไอ้คือทิศเหนือก็คือไปไปเริ่มที่ต้นสายของแม่น้ำไนล์ต้นสายแม่น้ำไนล์มาจากเอ่ออ่าทะเลน้ำตกวิกตอเรียในในเอธิโอเปียทานซาเนียคือมันก็มาจากเขาคิลิมันจาโรอีกทีใช่ป่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นน้ำตกวิกตอเรียแล้วก็ไหลมาในแม่น้ำไนล์จะเป็นน้ำจืด
อือฮึ
แล้วก็สงสัยว่าแม่น้ำไนล์มาจากไหน <laughs> อ๋อมาจากเอธิโอเปียเอธิโอเปียก็น้ำตกวิกตอเรียในเอธิโอเปียเอ่อน้ำตกวิกตอเรียก็มาจากไหนก็มาจากทานซาเนียไหลวิธีตรงเขาคิลิมันจาโรซึ่งมีหิมะอยู่แล้วคิลิมันจาโรที่แอฟริกานะจะมีหิมะอยู่
อืม สิ่งที่ประทับใจที่สุดในการไปเที่ยวอียิปต์คืออะไรครับ?
ผู้คนเหรือสู้อิหร่านได้ <laughs> อียิปต์ประทับใจก็น่าจะเป็นเรื่องพวกนี้แหละเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอึ้งกับไอ้ไอ้พวกไอ้พวกอารยธรรมเขาอะมันมีอะไรที่แบบบางอย่างที่ที่เราไม่รู้ที่เราไม่เหมือนที่เราเห็นในหนังที่อย่างอย่างเวลาเขาสร้างพีระมิดอะที่เราเห็นในหนังมีฟาดทรงฟาดแส้นะไม่ใช่หรอกประวัติศาสตร์อียิปต์เขาจะอีกแบบนึงแต่แต่อย่างว่านะผู้ชนะเขาก็ต้องเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองคือคือเขาคือเขาบอกว่ากษัตริย์ไอ้รามสิตท่านเป็นเป็นกษัตริย์ พี อาร์ ท่านไม่ได้โหดร้ายเพราะท่านเป็นกษัตริย์ พี อาร์ ที่อยากให้คนมานั่นน่ะเขาจะจ้างคนชาวบ้านมาสร้างพีระมิดแค่เดือนปีนึงแค่สี่เดือนเองช่วงน้ำช่วงน้ำขึ้นน่ะช่วงแม่น้ำไนล์ท่วมอ่ะชาวบ้านก็ไม่มีไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ป่ะเขาเขาจ้างจ้างมาทำพีระมิดแค่สี่เดือนปีปีนึงอ่ะไม่ใช่แบบในหนังที่ต้องฟาดแส้อะไรจริงๆอันนี้คนอียิปต์พูดให้ฟัง <laughs> เราก็อาจจะเข้าข้างเขาหรือเปล่าแล้วก็เพราะว่าช่วงน้ำท่วมเขาเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงเขาก็จ้างมาแล้วก็แลกกับอาหารเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เอาแส้ฟาดแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ว่าที่ว่าถ้าเราดูในหนังพวกฮิบรูที่เขาแยกที่ว่าฮิบรูต่อต้านที่เขาไล่จริงๆเขาไม่ไล่เขาเพราะไอ้ชาวฮิบรูเขาอยู่กับปศุสัตว์แล้วมันจะเหมือนว่ามีมันโรคระบาดอ่ะเขาก็แยกฮิบรูไปอยู่ไปอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าเราดูในเราก็ดูในหนังแล้วเหมือนว่าเออ
อืม
มันก็อย่างประวัติศาสตร์นะใครชนะก็เขียน <laughs> เราก็ไม่กล้าไปคอมเมนต์เขาหรอกเพราะว่าในประวัติศาสตร์อียิปต์จริงๆอ่ะเขาไกด์ก็เป็นนักศึกษาประวัติศาสตร์อียิปต์เขาก็จะพูดอีกแบบนึง
อืม เรียกได้ว่าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อียิปต์
ใช่ฮะ
ก็เป็นความประทับใจ
ถ้า
อีก
ใช่ก็ก็ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับพวกเนี้ยเผื่อกับพวกที่เราไปโบราณสถานเนี่ยคือถ้าคนชอบอะโอเค
ประเทศหนึ่ง เอ่อ การเดินทาง การท่องเที่ยวให้อะไรกับคุณก๋อยบ้าง?
ให้อะไรหรือให้เพื่อนมิตรเพื่อนมิตรภาพเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ชวนเที่ยว <laughs> เพื่อนเพื่อนคอเดียวกัน <coughs> แล้วก็สองก็คือได้มุมมองมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้อ่าที่เราไม่สามารถหาอ่านที่ไหนได้พอเราไปเจอของจริงปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอแล้วก็มันต้องดูของจริงแล้วมันก็เพราะทุกอย่างมันก็แบบมันมันคือมันก็จะจำอยู่ในตัวเราอะเนี่ยเวลาคุณตุ้ยถามก็จะนึกออกใช่ไหมคือเหมือนว่าคือเราไม่ต้องไปจำของพวกเนี้ยพออะไรที่เราประทับใจใช่ป่ะมันก็จะอยู่ในตัวเราแล้วมาพอถ้าเรามาย้อนดูตัวเองว่าอ๋อไอ้ไอ้เรื่องความเชื่อต่างๆวัฒนธรรมต่างๆจริงๆแล้วมันก็มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของผู้คนมันไม่ใช่เป็นเรื่อง supernatural ไม่ใช่เป็นเรื่องอัศจรรย์อะไรหรอก
เหนือธรรมชาติไม่ใช่
เออมันเป็นเรื่องของการธรรมชาติการจัดเรียงอะไรพวกเนี้ยถ้าเท่าเท่าที่ไปนะก็คือเราคิดว่าเออมนุษย์ต่างดาวบ้างอะไรจริงก็ไม่ใช่หรอกมันมีวิธีของมันแต่เพียงเพียงแต่ว่าพอมันผ่านช่วงกาลเวลาการเล่าเรื่องมันก็จะเพี้ยนเออ
อืม แล้วระหว่างต่างประเทศกับกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยประทับใจอันไหนมากกว่ากัน
ถ้าอ่าฮะ เอ่อมีคนถามผมหลายที่ผมบอกเลยนะว่าที่ไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้ใช่
จริงเหรอ ทำไมอะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเรารู้สึกปลอดภัยสองมันเป็นบ้านเราเราคือเราคือเราเหมาะเรากินเราเที่ยวเราก็เหมาะที่จะประเทศไทยถ้าเราเช่าอีกเราเราก็ไปเกิดประเทศอื่นคือเราการที่เรามาเกิดประเทศไทยเพราะว่าเราเพราะว่าเราเป็นอย่างนี้
อืม เออ
อ่ะจริงๆจริงๆคือให้ไปเที่ยวได้แต่ให้ไปอยู่ผมไม่เอาผมปฏิเสธผมไม่เคยคิดจะไป
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ที่ไหนก็โอเคเราไปเที่ยวสนุกผู้คนใจดีอะไรแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่บ้านเราอะเอาเอาง่ายๆบ้านเรามีเงินสิบบาทก็เดินเซเว่นปากซอยเมืองนอกก็ไม่มีหรอกเออมันก็มีมันก็มีไอ้บางทีร้านมันไม่มันมันไม่สะดวกเหมือนบ้านเราอะเออ
อืม
แต่ถ้าแต่ถามว่าให้ไปอยู่เลยเป็นใช้ชีวิตอยู่ไม่เอาผมอันนี้ส่วนตัวนะผมเป็นโรค homesick อยู่แล้ว
เหรอ
มีที่ไปนานสุดก็สิบห้าวันที่ไปอุยกูร์อะพอวันที่แปดก็เริ่มเริ่มรู้สึกอยากกลับบ้าน <laughs> คือไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเกินแปดวันไม่ได้เลยคิดถึงบ้านไม่มีที่เที่ยวแบบแบบแบบที่เราอยาก
อะโคจรเราโคจร
อียิปต์ไม่มีอะโคจร
ไม่มีโรงหนังให้คุณเข้านะ
เออ มีอียิปต์เขาก็มี
จริงเหรอ
หนังโรงโรงโรงหนังไอ้นี่ไงโรงหนังเหมือนไอแม็กในนี่แหละ
เหรอ
เออเขาก็ฉายหนังของเขาก็แหละ
แต่โรงหนังชั้นสองไม่มี
ไม่ใช่ก็หมายหมายถึงว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยแต่แต่แต่นี่อันนี้คือความเห็นส่วนตัว ในฐานะที่คนเคยเที่ยวหลายๆประเทศก็ถามว่าแปลกหูแปลกตาเออสนุกแต่ว่าถามว่าเมืองไทยมันคือมันเหมาะกับเรามันเหมาะที่จะ
เออ ๆ อืม
เรามันเหมาะที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในแบบตามครรลองของเรา
ทั้งในด้านสว่างและด้านมืด
ใช่เราสว่างในด้านมืดอ่ะจริงๆเมืองเมืองไทยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแต่ถ้าโอเคเราไปเที่ยวสองสามวันเนี้ยได้ไปอยู่เกินมาอยู่ผมอาจจะไม่ถนัดแต่คนอื่นเขาอาจจะแบบเออชอบไปอยู่เมืองนอก
<laughs> อะฮะ อืม เออ บางคนก็ไปอยู่เลยไง
ไปอยู่เลยนะมันก็เป็นความเป็นทัศนคติส่วนตัวก็ไม่ได้ว่าจะต้องยึดถืออะไรเนี่ยแต่ถ้าสำหรับผมผมเป็นโรค
อืม ใช่
homesick อยู่แล้ว
อา
อยู่นานไม่ได้คิดถึงบ้านอยากคิดถึงส้มตำคิดถึง
ใช่ เออ เรื่องอาหารเนาะ จริง ๆ เวลาไปต่างประเทศผมมีปัญหาเรื่องอาหารมาก
ใช่
นอกจากไปเกาหลีอะ โอเค อันนั้น happy enjoy แต่อะ อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่ง อะไรอย่างเงี้ย ผม
คือ
จะไม่ชอบ ล ทานไม่ได้เออ
ใช่แบบมัน เราเราเราเป็นคนที่กินอาหารแล้วมีกระเทียมมาตลอดเพราะฉะนั้น
อืม
มันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วแบบมีปัญหา
มันต้องมีรสชาติจัด
ก็คือเราไม่ happy กับเมนูที่เขาเลือกสรรมาให้ แล้วเขาบอกว่า อ๋อ เนี่ยเป็น the best ของเขา อะไรอย่างเงี้ยเราเฉยๆ
ๆเออ ใช่
เราต้องแวะเข้าเซเว่น
ก็เบสของเขาเราเรา
ไม่ใช่ เบส ของเราไง
เออคือคือเราก็ต้องมองในมุมว่าบาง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 ทีเหมือนเหมือนเหมือนบางทีคนต่างชาติเข้ามาทางใต้เนี่ย
เขาก็อาจจะไม่ได้ชอบเออเขาก็เขาก็เขาบอกไม่อร่อย
เราก็แบบแกงไตปลาให้เนี่ยเขาอาจเอาอาจไม่ใช่ ไม่อร่อย <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเอง
เออ
เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาไปนะผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคือจะจะจะทัวร์ลงก็ได้ก็วันดีก็มีคนพูดว่าเอออาหารไปแล้วแบบอาหารบ้านเราดีสุดในโลกผมว่าเราก็อย่าเอาตัวเอาตัวเองเป็นเป็นตัวกลางเพราะว่าบางทีเราดีของเราเพราะว่าเรานั่นไงแต่สำหรับประเทศอื่นเขา
อืม ใช่
เห็นแกงส้มแกงอะไรเขาอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ใช่ป่ะ
<coughs> เออ
ใช่
ก็เนี่ยเหมือนญี่ปุ่นไปอาหารญี่ปุ่นเออ
เขาก็เบสของเขาเออ
คนไทยก็ชอบ คนไทยหลายคนเขาก็ชอบอะนะ เขาไปตีนต่อแถว อ ทาน อะไรอย่างเงี้ย เราก็
มันก็ลิ้นไขลิ้นมันเนาะ
เออ เราก็วิ่งเข้าเซเว่นไปซื้อ
ใช่มันก็
อะไรกินเอาอย่างงั้นน่ะ
ก็นั่นแหละก็ถึงต้องบอกว่าเพราะว่าเมืองเมืองไทยคือมันเหมาะสำหรับการใช้ครรลองชีวิตตามตามแบบของเราแต่ถ้าไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย
อืม ครับ
สองสามวันเนี่ยนะพี่
ก็ได้
ให้แต่ให้ไปอยู่ไหม <laughs> ไม่มีไม่มีสถานที่
ครับ นั่นไง ก็ เอ่อ เรียกว่าถ้ามีเวลา มีกำลังทรัพย์ กำลังวังชา
กำลังทรัพย์สำคัญ
กำลังกาย กำลังทรัพย์ ก็หาโอกาสไปเที่ยว
กำลังทรัพย์
แต่ถ้าคนไหนที่ เอ่อ ไม่ได้ไปต่างประเทศ ก็เที่ยวในเมืองไทยเรานี่แหละนะครับ
ใช่จริงๆใช่จริงๆจริงๆเมืองเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุด
เมืองไทยเราก็มีที่เที่ยวเยอะแยะเนาะ ใช่
ถ้าถ้าไม่ติดว่าอากาศร้อน <laughs> ถ้าไม่ติดว่าอากาศร้อน
อา ใช่ ครับ เอาละครับ ก็ได้รับทราบเรื่องราวของการเดินทาง การท่องเที่ยว แล้วก็ประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวเกร็ดความรู้ที่คุณก๋อยนำมามอบให้แฟนรายการ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณก๋อยมาก ๆ นะครับ ที่อยู่มากับเราใน ห้า เทป สวัสดี ขอบคุณมากครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟัง ที่ติดตามรายการเรามาถึงวินาทีนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขสำหรับแฟนรายการทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ เอ่อ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับฟังรายการเราทุกวันศุกร์ด้วยนะครับ วันนี้เราทั้งคู่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก